สวัสดีครับ คลิปนี้ทาง DHL Express จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน iExpressByDHL.com แพลตฟอร์มสำหรับการส่งออกเอกสารหรือพัสดุไปต่างประเทศ ลูกค้าทุกท่านสามารถใช้บริการส่งออกกับ DHL Express ได้ แม้ไม่มีหมายเลขสมาชิกส่งประจำ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.iexpressbydhl.com ครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ลูกค้าสามารถตรวจสอบราคาค่าขนส่งเบื้องต้นได้ทันที เพียงเลือกประเทศปลายทางของการส่ง และระบุน้ำหนักของสินค้า โดยหน่วยเป็นกิโลกรัม เริ่มต้นที่ 0.5 กิโลกรัม และคลิกตรวจสอบราคา ข้อมูลราคาค่าส่งสินค้า และระยะเวลาในการขนส่งโดยประมาณ จะปรากฏขึ้นมา หากลูกค้าต้องการแก้ไขข้อมูลประเทศปลายทาง หรือน้ำหนักสินค้า สามารถคลิกที่ปุ่มตรวจสอบอีกครั้ง หากลูกค้าพร้อมที่จะส่งของ สามารถสร้าง shipment ได้ทันที โดยคลิกที่ปุ่ม Book Shipment ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานแบบลงทะเบียน เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไป โดยสามารถบันทึกรายละเอียดที่อยู่ของผู้ส่ง ผู้รับ และนำกลับมาใช้ซ้ำได้ รวมถึงสามารถสะสมคะแนนแลกของรางวัลต่างๆ มากมาย ลูกค้าสามารถลงทะเบียนด้วยการกรอกอีเมลและ password หรือเลือกลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือ Google ของคุณ หลังจากลงทะเบียนแล้วจะได้รับอีเมลเพื่อยืนยันตัวตน ทั้งนี้อย่าลืมกลับไปคลิกยืนยันภายใน 2 ชั่วโมง จากที่ได้รับอีเมลนะครับ หากไม่ต้องการลงทะเบียนเพื่อใช้งาน สามารถเลือกทำรายการแบบครั้งเดียว โดยคลิกที่ปุ่ม Ship Now ได้เลยครับ เริ่มโดยการเลือกว่าเรากำลังจะส่งเอกสารหรือพัสดุก่อนครับ หลังจากนั้นเราจะมากรอก Shipment Detail หรือรายละเอียดของสินค้าที่จะนำส่งกัน ซึ่งใช้เวลาไม่นานครับ หากเป็นเอกสารสามารถเลือกชนิดของเอกสารได้จากตัวเลือกที่มีเลยครับ แต่หากเป็นพัสดุจะต้องระบุว่าสินค้าในกล่องของเราคืออะไรจำนวนกี่ชิ้น ซึ่งข้อมูลนี้จะไปปรากฏบนใบนำส่งสินค้า หรือ Airway Bill ระบุสกุลเงินและมูลค่าของสินค้าที่จะส่ง โดยไม่อนุญาตให้ระบุมูลค่าเป็นศูนย์นะครับ จะต้องกรอกข้อมูลทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หากมีสินค้ามากกว่า 1 ชนิด ให้คลิกเพิ่มไอเทมเพื่อกรอกข้อมูลของสินค้าถัดไปครับ ยกตัวอย่างเช่น จะทำการส่งเสื้อยืดและสมุดไดอารี่ ก็จะต้องแยกไอเทมว่าส่งเสื้อยืดจำนวนกี่ตัว มูลค่าเท่าไหร่ ไอเทมที่ 2 คือสมุดจำนวนกี่เล่ม มูลค่าเท่าไหร่ เป็นต้นครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการส่งสินค้าที่ต้องการส่งออก สามารถโทรสอบถามได้ที่ DHL Express Customer Service โทร 02-345-5000 จะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนของการระบุขนาดของกล่องพัสดุ โดยใส่น้ำหนักรวมของพัสดุ หน่วยเป็นกิโลกรัม พร้อมระบุขนาด กว้าง ยาว สูง ของกล่องพัสดุ หน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นให้คลิกถัดไปได้เลยครับ ในหน้านี้จะเป็นการกรอกรายละเอียดของผู้ส่ง โดยจะต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ใส่ชื่อ นามสกุล และชื่อบริษัท หากส่งในนามบุคคลไม่ใช่รูปแบบบริษัท สามารถกรอกชื่อผู้ส่งแทนได้ครับ ใส่อีเมลและเบอร์โทรศัพท์ กรอกที่อยู่และจังหวัด รหัสไปรษณีย์ของผู้ส่ง โดยจะต้องเป็นข้อมูลจริงของผู้นำส่ง เนื่องจากระบบจะทำการส่งข้อมูลของ shipment นี้ และอัปเดตการจัดส่งมาทั้งทางอีเมลและ SMS เพื่อให้ทราบสถานะการจัดส่งพัสดุครับ จากนั้นกรอกข้อมูลผู้รับเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อ นามสกุล ชื่อบริษัทของผู้รับพัสดุ หากไม่มีบริษัทให้ใส่ชื่อผู้รับแทนครับ กรอกอีเมลและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับ เลือกประเทศปลายทางของผู้รับ โดยจะต้องเป็นข้อมูลจริงของผู้รับ เพื่อให้ courier ที่ประเทศปลายทางสามารถติดต่อผู้รับก่อนนำส่ง shipment อีกทั้งระบบจะอัปเดตการจัดส่งมาให้ผู้รับทั้งทางอีเมลและทาง SMS เพื่อให้ทราบสถานะการจัดส่งพัสดุ ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกวิธีการส่ง shipment ของคุณ หากลูกค้าเลือกให้ไปรับ shipment ที่บ้านหรือที่ทำงาน เพียงคลิกตัวเลือก Pick Up และกรอกข้อมูลที่อยู่ที่ต้องการให้ไปรับ shipment หากต้องการให้ไปรับที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ผู้ส่งด้านบน สามารถคลิก Use same as shipper address ได้เลยครับ หากมีรายละเอียดข้อมูลที่ต้องการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ไปรับสินค้า ให้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่อง Additional Info for our courier จากนั้นให้ระบุวันที่เพื่อทำการนัดหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าไปรับ shipment ครับ สามารถเลือกได้ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ โดยเจ้าหน้าที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งก่อนเข้ารับพัสดุจากลูกค้าครับ หากต้องการนำส่ง shipment ด้วยตัวเองที่จุดบริการ DHL Service Point ให้เลือกตัวเลือก DHL Drop Off และเลือกสาขาที่สะดวกนำส่งได้เลยครับ หากต้องการนำส่ง shipment ที่จุดรับพัสดุของ partner สามารถเลือกตัวเลือก Partner Drop Off และเลือก partner ที่ต้องการ จากนั้นให้กรอกรหัสไปรษณีย์ในเขตที่ต้องการ เพื่อให้ระบบคัดกรองสาขาที่อยู่ใกล้คุณ หลังจากเลือกสาขาแล้วให้กดถัดไปครับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดของ shipment ของคุณ หากข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถกดปุ่มแก้ไขได้ครับ เมื่อตรวจสอบว่าข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างจะมีช่องสำหรับใส่โค้ดส่วนลด ในกรณีที่ท่านมีโค้ดส่วนลดนะครับ ระบบจะแสดงค่าขนส่ง ค่าประกัน หากท่านไม่ต้องการความคุ้มครองสินค้าของท่าน สามารถเอาเครื่องหมายถูกออกได้ครับ เมื่อข้อมูลและราคาถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้คลิก Accept Term and Condition DHL และกดปุ่ม Pay Now ครับ ลูกค้าสามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต โดยกรอกรายละเอียดบัตรให้ครบถ้วน หรือหากไม่มีบัตรเครดิตหรือเดบิต ก็สามารถชำระเงินผ่านบริการออนไลน์ Payment อื่น ๆ ได้ เช่น QR Code Payment Rabbit Line Pay WeChat Alipay โดยเมื่อเลือกตัวเลือกแล้ว ให้กด Continue Payment ระบบจะแสดง QR Code ขึ้นมาให้สแกนจ่าย ผ่านแอป Mobile Banking ได้ทุกธนาคารครับ เมื่อชำระเงินเรียบร้อย ลูกค้าจะได้รับเอกสาร Waybill และ Invoice ทางอีเมล หรือสามารถเลือกดาวน์โหลดเอกสารได้จากหน้าเว็บไซต์ iExpressByDHL.com โดยต้องทำการปริ้นเอกสารทั้งสองอย่างนี้ พร้อมเตรียมสำเนาบัตรประชาชนแนบไปกับพัสดุด้วยครับ เนื่องจากตามมาตรการการตรวจสอบความปลอดภัย และการควบคุมการส่งสินค้าระหว่างประเทศจำเป็นจะต้องมีเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนของผู้ส่งครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถส่งเอกสารหรือพัสดุไปต่างประเทศกับ DHL Express ได้ง่ายๆด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ